นะครับก็สวัสดีทุกชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ ROV นะฮะวันนี้มาแปลกมาก นะครับวันนี้เรามาเกม ROV นะปกติเล่นแต่ดราก้อนบอลใช่ไหม ก็มาลองเปลี่ยนแนวบ้างนะเผื่อใครอยากดู ROV หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็มาเล่นเฉยๆแหละไม่ได้อะไรมากนะครับ มาเล่นอย่างเดียวคือไม่ได้มาแนวแบบสอนหรืออะไรนะฮะมาเล่นเฉยๆเลยแบบเอาอารมณ์ผมล้วนๆเลยไม่ต้องอะไรมากนะครับแค่มาเล่นแบบมาเล่นปกติอ่ะเหมือนคุณกดไลค์ปกติเลย นะฮะก็นี้ผมแรงอะไรนะ กูจำแรงไม่ได้เพราะว่ากู <laughs> คือเล่นแบบ เล่นผมไม่ได้เล่นมา1เดือนแล้วก็มาเล่น ไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็มาเล่นวันนี้อีกวันหนึ่ง คือเล่นแบบแทบจะไม่ได้เล่นติดต่อกันเลยคือเล่นแบบนานๆเล่นทีอันนี้ก็มาเล่น1ทีเลย ก็คืออัดคลิปเลยเล่นทีนึงอัดคลิปไปเลยอันนี้คือไม่ได้มาวอร์มหรืออะไรเลยนะครับเล่นปุ๊บลงแรงเลยนะฮะ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าผมจะเล่นได้แหละ เพราะว่าผมก็ระดับหนึ่งนะไม่อยากจะโม้เท่าไหร่สำหรับ ROV นะฮะ ผมนี่ระดับพระการนะครับ นะ พระล่วงลางปืนเลยบอกเลยว่า สุดยอดมากนะครับผมจะเล่นเป็นมูราดแล้วกันเพราะผมชอบเล่นมูราด นะครับเฮ้ยเขาจะเล่นป่าปะวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็นั่นแหละนะครับผมแรงก็มาแรงคอมอ่ะไม่รู้ว่าแรงคอมเท่าไหร่ก็ น่าจะเห็นกันอยู่ถ้าใครดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้แต่ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ดู <laughs> นั่นแหละนะครับ แต่เหมือนเราจะแย่งป่าฮะ เหมือนอยากเล่นป่าเล่นได้ไหม ผมขอกันโอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมาก ขอบคุณฮะ ขอบคุณก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นตัวป่าป่ะเป็นตัว offlane นี่ใช่ไหมไม่ต้องขอบคุณหรอกเราไม่ต้องขอบคุณขอบคุณทำไมไม่เกี่ยวอะไรกันเลย โอเคนะครับ เอาว่าขอมาได้ครับ นะฮะก็เดี๋ยวตัดไปตอนเล่นเลยก็ได้นะไม่ต้องอะไรมากนะครับเล่นชิวๆไป ไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะพูดทำไมพูดแบบ ของจริงมันต้องอยู่ที่การเล่นเว้ย กดไปเลย ของจริงอยู่นี่ นะครับ ก็เวลาผมเล่นผมจะไปย้ำที่เลน carry แล้วกันนะน่าจะเหมาะสุดแล้วแหละเลน carry พยายามกด IO ให้ได้ IO เดี๋ยวมัน late game มันจะแรงเอานะ ทำให้มันในนั่นอะ ให้มันเงินน้อยๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันยิงผมทีเดียวผมตายนะต้อง ดีๆแหละแต่ทั้งหมดเนี้ย ยังไงขึ้นอยู่กับการเล่นของคนแต่ละคนอีกทีหนึ่ง นะ กว่าคือถ้าจะขึ้นอยู่กับทีมก็คือมันก็ขึ้นอยู่แต่อยู่กับแต่ละคนอีก <laughs> ว่าแต่ละคนเล่นดีแค่ไหนนะ คนคนนึงก็สามารถแบกได้แต่ว่ามันก็ไม่ไหวหรอกนะครับมันก็อาจจะแบกได้บางอย่างบางเรื่อง เป็นเรื่อง basic อะนะ เป็น basic แต่ก็ ใช้ได้กับทุกเรื่อง แล้วปากสมมติเป็นโลกนะครับไอ้ลวกนั่นเองลวกก๋วยเตี๋ยวผมเกลียดแม่งมากเลยตอนแม่ง ulti เนี่ยต้องพยายามแบบ ยังไงต้องหาจังหวะดีๆผมมีทางสู้มันอยู่แหละนะค่อยว่ากันตอนนี้อีกทีนึง นะฮะ นะโมไปเต็มที่เลย อีสปอร์ตนะครับโค้ชบอล อาจารย์บอลเดี๋ยวดูวิชาลำดาบผมนะวิชามีดในตำนานนะฮะ มีดมูราดนะฮะไปเรียนมาจากสำนักญี่ปุ่นเลย เรียนมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะพูดไปงั้นก็พูดไปมั่วอย่าใส่ใจผมอะพูดไปมั่วแหละ <laughs> อย่าว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ผมพูดไปเรื่อยแหละไม่พูดไปเรื่อยเลยรั่วมากตอนนี้ ยิ่งแบบอยู่นะช่วงนี้นะฮะ อยู่คนเดียวแล้วนะครับมีแรงแบบ มีแรงกำลัง มีพลังอยู่คนเดียวแล้วมีพลังนะฮะญาติเขาไปเที่ยวคนอื่นไปที่อื่นไง ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านคนเดียวก็ทำคลิปได้เต็มที่เลยเพราะว่าวันสองวันนี้คือทำคลิปไม่ได้เลยนะครับต้องหาจังหวะทำคลิปดีๆเลยเพราะว่าญาติเขาอยู่ในบ้านตลอด อันนี้ก็มาอยู่คนเดียวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวญาติก็กลับมาอีกอ่ะรอวันสิ้นเดือนน่ะผมจะได้ไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง มา อีกคือ มาเลยก็ผมเล่นเป็นตีใกล้นะมูราดนะครับ ถ้าตีตัวเลือดน้อยมันจะไม่ไหวหรอกมันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ ต้องตีตัวใกล้นะครับจะได้เก็บ stack ดีๆ แล้วมันอะไรมันเฮ้ย เลือดร้อนจังวะเฮ้ยพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู บอกเลยว่า ผมไม่ชอบคนเลือดร้อนนะผมบอกเลยผมไม่ยอมแน่นอน มันมาบังอาจอยู่ในป่าของพวกเรานะฮะป่าเราเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุมทางด้านขวาของเราตรงเลนกลาง มันเป็นพื้นที่ต้องห้าม พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ลงจันทร์ไหมเราอยู่ในป่าเลนนี้นะครับน่าจะตีหมาไหมตีหมาด้วย ใครตีหมากู ใครตีหมากูวะ แรดเหรอ โอเคไหวอยู่ ตายไหมตายสวย เก็บ skill หนึ่งไว้ เอาคลิปโอเคขอหน่อยไปแล้ว <laughs> ขโมยเงินเพื่อนนะขอโทษนะเพื่อนเราต้องการรวยหน่อยเร็วๆยิ่งดีเลย โอเคไอ้นกแดงมาผมเกลียดไอ้นกแดงมาก หนีมันก่อนแล้วกันนะ แบบนี้ เราไป buff ฟ้าต่อนะครับ เพื่อนเรียกรวมแล้ว กูยังฟ้าไม่เสร็จเลยเพื่อนใจเย็นนะอ้าวฝนตกด้วย ที่บ้านผมฝนตกด้วยนะ มาเรามามังกรเล็กดีกว่า ครับเดี๋ยวเราถ้ายีน่ามาก็เสร็จโจรอีกทีนึงอ่ะ อ้าวยีน่าซ่าเหรอ ตายซ้ายน้องเล่นกับใครไม่รู้เรื่องนี่คือ the best ไปต่อนะครับเรามีนี่ก็ได้อยู่ได้อยู่2 3 4ไปไหนไปไหนฮะไปไหน ไปไหนเล่า ว่าไงเพื่อนยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่ไหวอะถอยถอยก่อนใจเย็นใจเย็นเอามังกรเล็กก่อนก็ได้นะ มานี่ไอหมา แล้วก็ไปตีมังกรเล็กต่อ เพื่อความมังกรเล็กมันได้อะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่า patch ไหนมัน patch ไหนอะไรยังไงมัน buff อะไรมันยังไงผมไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย จริงนะ จำเหี้ยอะไรไม่ได้ <laughs> คือมาเล่นก็มาเล่นเลยแค่มาเล่นเฉยๆไงไม่ได้มาอะไรเจาะจงเรื่องระบบหรืออะไรอัปเดต meta อะไรช่างแม่งครับผมเราเน้นฝีมืออย่างเดียว โลกมันเงินเท่าไหร่แล้วอ่ะ 1,200อ่ะเรานำอยู่นะได้อยู่ ระดับเนี้ยเงินต้องนำเว้ยไอ้หนู แถวนี้มันเถื่อนไม่จริงอยู่ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเอาไปนะ โอ้ เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย คาป้อมเลยเหรอ ไปไปไป นี่ไงเราอะไรของพวกเองไอ้เจ้าโง่ตาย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  สวยเพื่อนโอ้โหดันโอ้โห ตาย น่าจะถอยป่ะ โอ้โหเพื่อนแม่งเติมโคตรเร็วนะ ตายห่าเลยบนได้แล้วโอเคคุ้มอยู่ ถึงเราจะเสียคนเยอะแต่เราได้บนก็คุ้มแล้วนะครับป้อมศัตรูเขาไม่ได้เราเลยได้ไอ้เหี้ยได้ เฮ้ยป้อมกลาง ไม่ไหวไม่นะน่าจะทันอยู่มั้งชีสตัวเดียว มันก็จะเอาให้ได้เนาะ เฮ้ยเบาเหอะ คีปตัวเดียวมึงก็เบากันหน่อยดิ ฮะ เป็นโรคอะไรเนี่ยจะเอาให้ได้ฆ่ามัน ตายไหมไม่ตายหรอกกูว่า เอาตายดีดีดีเยี่ยม โอเคสรุปป้อมกลางมันไม่ได้นะแต่มันก็จะแตกแล้ว ไม่คุ้มเท่าไหร่ผมว่านะป้อมกลางสำคัญมากนะครับ แต่ว่าเราได้ป้อมบนมาแทนนะ ก็ แรกๆไปแล้วกันเอ้ยมันเอามังกรนี่หว่าเอ้าตายคารีจะตายอันตราย ผมต้องปลดโหมดจริงจังแล้วนะ วิชาที่ผมเล่าเรียนมาจากญี่ปุ่นบอกเลยว่า มันต้องมาแหละมาดิ แบบนี้แหละ โยโตโกะอ้าวเฮ้ย ยาเมโดอามันอามันเอออย่างนั้นแหละโอ้โหสุดยอดมากเพื่อนไปต่อเลยอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ โอ้โจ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 ฮะอ่อนหัด อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวป้อมยิงกูตายอ้าว เอา เอา skill 2ไม่พร้อมมันหลบไม่ได้ เอาตายเลยเอาตาย โอ้โหงี้ลุงงี้ผมน่าจะสวนไบโอไปเลยจะได้มีโอกาสฆ่าได้ด้วยเงี้ยเออแม่งเอ้ย ไอ้ห่าอุตส่าห์โชว์วิชาร่ำเรียนญี่ปุ่นมามีคีบขวาให้เล่นนะคีบหมาเนี่ย เอาไงดีวะ เก็บแตกนี่ก่อนแล้วกันนะ ฟาร์มไปก่อนก็ได้ เอาด้านล่างไม่เอาดิ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งนะ เอาไปกดผิดจะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไฟนะ ไอ้โลกอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นถอยมา อ๋อตายแล้ว ตายเยี่ยม โอเค โอ้ ดีนะผมกดอันติทันไม่งั้นโดน ลูกซองหน้าไม้มันยัดหน้าก็เจ็บเหมือนกันนะ ถ้ามันยิงจ่อๆมันจะเจ็บมากนะครับ มูหลาดเวลาเล่นต้องเก็บแตกมาก่อนนะค่อยเข้าไปนะถ้าไม่มีสแต็กนี่ยากนะครับตัวแตกได้เลยเพราะมันตัวมันบางมาก แดงฟาร์มไปยังอ่ะ พี่ฟาร์มไปแล้วเฮ้ยอย่าซ่ายมันมากดิวะ เก็บแตกคลิปนะครับ ตาย <laughs> ย้อนกลับมาแล้ว skill 2ล่างมีปัญหาเพื่อนช่วยล่างดิ โอ้แล้วล่างโดนด้วยเนี่ย แล้วไป งัดอะไรแบบนั้นนะ โอ้จะตายเองนะเนี่ย มาไม่ทันนะครับ โลกมันดักหน้าวะ ใจเย็นๆดิ อาการไม่ดีแล้วต้องแบกทีมแล้ว
Now that's a lot of damage.
เจ็บโอ้แล้วไอ้เหี้ยนี่มา ตายกูตายกูตายหลบหลบโอ้โหหลบ <laughs> จะหลบอันติมันไม่อันติมันโดนแอลิสตายแล้วต้องดีแล้วผมไม่ได้ดีแล้วผมต้องจริงจังละ จริงจัง gaming ละ ทุกคนดูนะครับ เวลาผมจริงจังอ่ะ มันน่ากลัว กลัวแพ้นี่แหละไอสัตว์แม่งโมแต่โม่นั่นน่ะ ถอยมาก่อน ใจเย็นได้ไหมใจเย็นใจเย็นฟังไปก่อนตาย เลือดเองน้อยอ่ะ คนก็น้อยด้วยใจเย็นดิ เคลียร์คีปไปก่อนนะปืนอยู่นี่ มีคนอยู่ มาทำไมฮะ โอ้โหจะตายหายหายเอ้ย อย่า โอ้ยจะตายจะตายจะตาย กลับหมดแล้วนะ เห็นลวกด้านล่างอีกแม่งเอ้ย มันได้แหละ มันตีบัฟผมไปแล้วแหละบัฟผมหมดละ ตียังอ่ะ มันดักแน่เลยเชื่อกูปะ เฮ้ยโอ้โห skill ไม่ทันแม่งเอ้ย ไอ้ห่ากูว่าแล้วไง <laughs> skill ไม่ทัน skill ทันผมก็รอดอยู่นะแม่งเอ้ยพังเลย อะไรของกูวะเนี่ยรู้ว่ามันจะดักก็เข้าไปนะ จริงๆผมก็พยายาม save แหละแต่มันพุ่งมาพอดีไงแล้วมันโดน stun ก็ skill 2ไม่ทันถ้าทันอ่ะรอดอยู่แม่งอันตรายปืนแม่งแรงไงประเด็นเนี่ย ผมก็แรงเหมือนกันต้องใจเย็นนะ เฮ้ยมึงจะดันดิ ลึกนะเนี่ย ดันไปไหนเดี๋ยวก็โดนงัดหน้าก็ให้เจ็บฟรีเฮ้ย จะต่อยอะไรเยอะแยะ creep ผมต้องใช้ นี่แล้วกัน อย่าตี creep ดิ โอ้โหเนี่ยเอ้ยกูต้องมี creep ให้เล่นสิ เฮ้ย คนหลุด มาทำไม โจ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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหปล่อยมึงหนีกูไหนหมดเนี่ยกูตัวป่าเฮ้ยแล้วถอยกันหมดเลยโอ้โหดูดิ เบสทีมอะได้ตัวหนึ่งแล้วแม่ง คือกลัวปืนขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมีอยู่5คนไอ้ห่า เดี๋ยวก่อน ถอยมาก่อนใจเย็น เอาแล้วมึงแยกกันไปไหนเนี่ยโอ้โหหาย ตายหา โอ้ตายตายตาย อะไรอะไร กันก่อนดีแค่นั้นแหละ ไม่ยากที่อะไรหรอก เข้าไปปืนมันเจ็บแล้วเอาดิ โอ้โห อย่างวะเนี่ย แล้วกลับมาทำไมไม่ต้องกลับมาอยู่ดักก็ได้ ใส่เลยมากูต้องจริงจังจริงแล้ววะดูทรงแล้วไม่น่ารอด ยีน่าออกของแท้งนะตีไม่เข้าละ ต้องออกจากเกาะตามปะเนี่ย ยีน่าฆ่าได้ก็จะดีมีใครอยู่นี่ไหม ยีน่ามาแล้ว ตามกูไหม ยีน่ามันซ่านะผมไม่รู้ตำแหน่งเพื่อนไงเฮ้ยไม่รู้ตำแหน่งปืนเป็นไง ถ้าปืนมันอยู่อะผมอาจจะตายฟรีได้ ปืนอยู่ไหนไม่รู้ปืนไม่โผล่มาสักทีปืนอยู่นี่ โอเค1 2 3 4มาทำไม ถอยไปเพื่อนผม skill ช้าเกินไปผมไม่ได้เล่นนานมันกดไม่ติดเท่าไหร่ ถอยมานี่ โอ้จะตายเฮีย เอาปืนดิได้แหละ มาดิมันจะสร้างก็มาเหอะ มันจะเรียนวิชาญี่ปุ่นดูวิชาญี่ปุ่นไว้นะ วิชา Dimension Slash วิชาราเมงในตำนานทุกคนต้องจำเอาไว้นะครับ ผมมาแล้ว ผมได้ตัวตนผมมาแล้ว ผมไม่ยอมแน่ๆบอกเลย อย่าคิดว่าจะรอด ออนฮัด เอ้ยเฮียใครอยู่ไหมเนี่ยโอเคกูเสียวนึกว่ามีโลกอยู่มีโลกอยู่กูตายแน่นอน มาดิ มาดิใครจะซ่า ใครจะซ่าก็เข้ามา
I want to die.
ป้อมฟรีเว้ย ถอยถอยโอเคโลกอยู่นี่งั้นเราก็ตีได้ฟรีๆ1 2 3 4 1 2อลิสมันถอยไปแล้วโอเคเคสวยเพื่อน สวยงามมากทุกคน เราต้องจังหวะนี้เรามาแล้วเกมเรามาตามอลิสกันไม่ได้นะครับ สบายแล้วครับ เจาะป้อมกลาง ปวกในตำนานพวกเจาะป้อม <laughs> ตายสี่ไปดิไอ้นุ่ม ไอ้ชายไอ้ทิศเจอกู มึง สมศรีเราจะ หลบจ่อหลบ Dark Slayer นะครับ Dark Slayer มันอ่อนมาก มันกาก มันกอนกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกมาก พวกเองมันกาก ไปทุกคนลุย ถอยมาก่อนนะ ถอยได้ไหมน่ะถอยได้แหละนะ ถอยไม่ได้ก็แย่หน่อยนะเพื่อน มันต้องมาแดง อันติไม่อันติ มังกรบนเลยเฮีย ถ้ามันแหลกขออภัยนะครับเพราะว่าเวลาเล่นนานอ่ะเกมมันจะหน่วง เอ้า สวยแล้วไง อาการไม่ดีเท่าไหร่วะ เฮ้ยโลกมันอะไรวะน่า สวยดิ ปืนตายก็สวยดิโลกตายด้วยตัวหลักๆที่เราต้องฆ่ามันตายหมดแล้ว สบายแล้วนะครับสบายแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนนะ ช่วยเพื่อนได้จะดีมาก ตายซะ สวยเพื่อน สวยเพื่อนสโลมันสโลมันสโลมันไอ้ห่าอลิ ลิทเอเวนเฮ้ยไปบนก็ได้วะ บนมีคีบเข้านะครับสบาย ต้องทำอะไรให้เร็วนะฮะถ้าทำช้าจะไม่ทันการ มันจะไม่ทันการเอานะเว้ยเข้าใจไหมทุกคน ตัวจำนะไม่ใช่ ดูดู เป็นแหล่งกูเนี่ยฮะ จ่าพัดหลบได้ถอยมาเพื่อน ให้ไว้ให้ไว้ถอยมาอย่างนั้นแหละเยี่ยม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  โคเดวายี่1 2 3 4ว่าไงเพื่อนมีใครจะเข้ามาไหม เจ็บนะเจ็บนะ มีวงนะเว้ยเข้ามาก็ตายนะเว้ย1 2 3 4อ้าวอ้าวอ้าวตาย ตาย อยู่ๆก็ไปอยู่ในพุ่มไงโดนดักป่าดักฆ่ากลางพุ่มมาตายในพุ่มเลยตายในป่าด้วย คดีปริศนาฆาตกรรม น่ากลัว ออกข่าวนั่นหนึ่งด้วยเฮ้ยตายนะ มันก็ซ่าไปต่อยบ้านเขาก็โดน ตบหัวทิ่มปืนมันยิงแรงแต่ปืนก็เบาแล้วเพราะว่าของไม่มีมัน ไม่นั่นไงโดนผมกดอะ ถือว่าดีแล้วจังหวะเนี้ยเกมเรามา มากๆอะไรพวกมึงเกาะหายไปฮ่าฮ่าฮ่า ได้ไม่ใช่ซะแลถึงไงล่ะ1 4โคเรว่า ดาเมชาสแลถึงตายไหมเนี่ย ยังโดนเลเซอร์อีกเลเซอร์มหาบลัยดาเมชาสแลถึง ยังโอ้โหมันยิงแรงนะเนี่ยเฮ้ยได้ป้อมอยู่ดีแล้วถอยมา กลับก่อนนะครับ เราเสียคนไป1คนแต่ว่าเราได้ป้อมมา2ป้อมถือว่าดีแล้วแย่แล้วแบบนี้มันก็อันตรายเหมือนกันแต่ก็ตีได้แหละเพราะว่า เรานำแล้วแมปเรานำแล้วสบายแล้ว อันนี้ตีได้นะครับไม่ต้องนั่นเลยตีได้แต่บางจังหวะศัตรูมันจะมาพอดีเว้ยต้องดูดีๆไม่ใช่ AI ก็จะตีให้ได้นะดาร์กเนี่ยต้องใจเย็น จังหวะเดียวก็พลิกเกมได้เลยนะครับ อ้าวกิ้งมาเจ็บแล้วนะครึ่งหลอดไปดิ แต่เป็นชั้นสแลดเถอะ ผมต้องซื้อก่อเกิดก็ได้นะจริงๆก่อเกิดจะดีมากเลยแล้วก็ค่อยออกเป็นอย่างอื่น ผมมาจากซื้อไอเทมเมื่อกี้ ถ้าโผล่มาแล้วโดนลูกซองยัดหน้าก็เจ็บนะ มาจากซื้อไอเทมนะฮะเมื่อกี้ แต่ศัตรูมันถอยก่อนก็นั่นแหละ อะไร ตายโดนขอบชีสไปดิ อุ้ยอาจารย์โคตรพุ่งไปให้โดนตบนะฮะ ต้องเก็บคีเก็บคีป ตายรีตายตายเหอะ โอเคน่าชนะแล้วนะ มันตาย2ตัวแล้วตัวป่าก็ไปแล้วด้วย นี่ไงเล่า ตายหลบได้เว้ยแล้วมีเกาะเกิดอยู่นะครับเรายังเล่นได้ต่อ อีกคือเยอะ ก็จอตาย จบแล้วเรียบร้อย ประมาณนั้นครับสำหรับการเล่น ROV ในแนวของผมนั่นก็ลงช่องแบบนี้แหละเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องมาพูดวิธีแนวทาง <laughs> เล่นแบบของผมอะเล่นไปเหมือนเล่นปกติอะแล้วก็มาอัดคลิปไปเฉยแหละนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกัน นะครับถ้ามีเสียงฝนตกขออภัยตอนนี้บ้านฝนตกอยู่ นั่นก็ถือเป็นคลิปแรกนะครับถ้าใครอยากดูอีกหรือว่าอยากให้ทำอีกก็สามารถบอกกันมาได้นะอยากดูยังไงก็ ลองเม้นต์มาได้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ เฮ้ยกูไม่ได้ MVP อ่ะเฮ้ย นั่นเดี๋ยว ทำไมไม่ได้ MVP อ่ะ กูแบกนะเว้ยฮัลโหล โอ้โหทุกคน ผมจะให้ดูว่าผมแบกขนาดไหนนี่ดู10 40 damage เยอะสุดเงินเยอะสุดป้อมเยอะสุดค่าเยอะสุดทำไมไม่ได้ MVP ทำไมเกม อ๋อ assist มันเยอะหรือยังไงฮะ damage กูก็เยอะกว่าฮัลโหล teamfight กูก็เยอะกว่าไอลิกเตอร์มึง กำหมัดเลยโอ้ยไอด้วย โอเคนะคลิปนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูอีกก็ลองเม้นต์มาได้นะไปแล้วนะฮะคลิปนี้ ก็เดี๋ยวอาจจะไต่ถึงคอนไปเลยก็ได้เพราะว่าผมก็อยากให้มันขึ้นคอนไปแล้วก็ค่อยเลิกนะครับผมจะไต่ขึ้นคอนทุกซีซั่นแหละเอาค่อยคอนก็พอแล้วไม่ต้องเอากี่ดาวก็กี่ดาวก็แล้วแต่ขึ้นเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสนะครับนั่นแหละประมาณนั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย